แล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ใช่ค่ะ
คุณพลอย อยากจะเล่าอะไรคะ
ก็มันเป็นกับตัวเองอะค่ะ คือพยายามสังเกตตัวเองมาตลอด มันเป็นแบบว่าบางครั้งเราคุยกับใครเราเรา เขาเครียดเราเขามาใส่ความเครียดกับเราเขามาระบายกับเราเขาพูดเขาปรึกษาเราเราสามารถให้คำปรึกษาได้แต่เราก็แบบจะเครียดตามไปด้วยแล้วเราก็คิดมากคิดมากถ้าเจอเหตุการณ์ตรงนั้นกับตัวเองล่ะมันจะเป็นยังไงแล้วบางครั้งแบบเหตุการณ์เราเจอกับตัวเองบ้างเราแบบมีคนมาดุมาว่าเราเราจะไม่ชอบแล้วเราก็จะโมโหเราแบบจะไม่ได้ลงกับใครนะคะเก็บตัวอยู่ในห้องคนเดียวแล้วก็ แบบ ทำร้ายตัวเองตุ๊กตาตุ๊กอะไรพวกเนี้ยจะทำเลยรู้สึกสงสารแต่รวมกับเราอะถ้าเรารู้สึกว่าเราเจ็บเมื่อไหร่เราจะหยุดหรือว่าแบบ ทำจนกว่าแบบ เฮ้ยเราจะนะ จะไม่สบายใจอะไร
สัญสัญญาณไม่ค่อยดีค่ะ คือเมื่อกี้ทำอะไรกับตุ๊กตานะคะ
คือจะไม่ทำเลยคือแบบบางคนอาจจะโมโหแล้วแบบ โยนตุ๊กตาทิ้งแต่เนี่ยแบบไม่กล้าทำอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วเราเรามาทำร้ายตัวเองเหรอ
จะลง ใช่ค่ะ
ยังไงคะ
บางครั้งแบบ แขนตัวเองบางครั้งตีตัวเองบางครั้งแบบ อะไรก็ได้ให้ตัวเองเจ็บที่สุดละ
อ๋อ อันนี้คือความเครียดที่เราไปคนอื่นมาปรึกษากับเรา แล้วเราก็เก็บมาเครียดคิดต่อ แล้วก็บางทีก็เป็นความเครียดของเราเองด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ คุณภูคะ
อืมครับสวัสดีครับคุณพลอย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณพลอยจากที่ฟังดูเนี่ยนะฮะคือผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งนะฮะให้กับคุณพลอยด้วยแล้วก็ทุกคนด้วยเนอะคือสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะสามารถอ่ารับรู้ได้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ครับก็คือว่าอย่าไปคิดว่ามันเป็นอ่าเป็นโรคที่มันเหมือนกับสวิชคือเราเป็นหรือเราไม่เป็นนะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยจะสังเกตว่าทุกคนเนี่ยก็มีความซึมเศร้าอยู่ในตัว ทุกคนก็มีบางอารมณ์ที่เราสุขบางอารมณ์ที่เราเศร้าบางอารมณ์ที่เราเอ้ยอยากจะทำร้ายทำลายข้าวของหรือบางทีเราก็คิดอยากจะทำร้ายคนอื่นก็มีแต่เราก็ไม่ได้ทำหรือแม้แต่คิดทำร้ายตัวเองคือผมอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะอยากจะบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะคิดว่าตัวเองอาการหนักมากหรือว่าเราอู้เราแย่จังเลยเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยไอความคิดแบบนั้นเนี่ยครับมันจะทำให้หลายๆอย่างเนี่ยแย่ลงจริงๆแล้วสิ่งที่คุณพลอยเป็นเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้ดีขึ้นได้แน่นอนนะครับแล้วก็มันมีหนทางนะฮะอันนี้อยากจะให้กำลังใจก่อนแล้วก็สำหรับทุกคนเช่นกันที่ฟัง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่สมมติคุณพลอยคิดแบบเอออยากที่จะทำร้ายเออเวลาอยากที่จะทำร้ายตัวเองหรือทำร้ายไปแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะด้วยอ่า แบบด้วยอาการแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้ครับคืออาการที่ถ้าเกิดทาง จิตวิทยาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเป็น Bipolar นะครับเพราะว่า Bipolar เนี่ยสิ่งที่จะสังเกตได้ง่ายที่สุดอันหนึ่งเลยก็คือว่าเวลาที่เราเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าเราเป็นอาการที่เราเศร้าครับเราจะคิดอยากทำร้ายตัวเองอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับแต่ว่ามันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะสังเกตได้อย่างชัดเจนมากๆนะครับสิ่งที่อยากจะแนะนำคุณพลอยก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยฮะ หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้อยากพาตัวเองไปนะครับหาจิตแพทย์หรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะไม่จำเป็นก็ได้ครับมันมีวิธีหนึ่งที่ช่วยได้แน่นอนคือเขาเรียกว่า ซี บี ที เนาะมันเรียกว่า Cognitive Behavioral Therapy คือ Cognitive เนี่ยคือความคิดแล้วก็ Behavior เนี่ยคือพฤติกรรมของเรานะครับอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่คุณพลอยรู้สึกทุกข์หรือว่าเวลาที่เรารู้สึกไม่ดีกับตัวเองเนี่ยอยากจะถามอีกนิดนึงว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันเกิดจากการที่เวลาคนอื่นเนี่ยมาพูดอะไรไม่ดีกับเราเสมอเลยใช่ไหมครับ
ก็มีบ้างค่ะแต่เราบางครั้งคือแบบ เวลา อยู่เราเราคิดขึ้นมาเองแล้วเราก็จะนั่งร้องไห้ ขับรถไปนะคะจะ ร้องไห้ก็ไม่รู้ตัวแล้วบาง
อ่า
คนมาพูดข้างๆแล้วก็แบบอย่าแบบเหมือนหลอนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมโอเค ครับถ้าเกิดมีอาการหลอนควบคู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็แสดงว่าอาจจะมันอาจจะเป็นอาการที่น่าจะมีการดูแลนิดนึงเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดเราไปหา อ่าคือเดี๋ยวต้องถามก่อนคุณพลอยสบายใจไหมครับที่จะพาตัวเองไปให้ได้รับคำปรึกษาจากคนที่เชี่ยวชาญในด้านนี้
อยากเข้าไปหาไปพบจิตแพทย์แต่คือเราไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปยังไงเราจะทำยังไงแล้ว เราจะไปบอกเขายังไงว่า สวัสดีค่ะหนูอยากพบจิตแพทย์หรือว่ายังไงเงี้ยค่ะ
โอ้โหดีเลยคุณภูแนะนำช่องทางค่ะ
อืมเป๊ะมากเลยครับต้องจริงๆแล้วต้องต้องบอกว่าขอบคุณมากเลยครับคุณพลอยที่มาพูดเรื่องนี้เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยฮะอ่าโดยโดยเฉพาะเลยนะนี่ผมพูดตามตรงเลยนะฮะอ่าอย่างคนไทยของเราเนี่ยฮะสังคมไทยของเราเนี่ยจะไม่จะไม่ทราบว่าจริงๆแล้วมันโอเคมากๆที่จะอ่าไปพบคนที่เชี่ยวชาญในด้านนี้ผมจะแนะนำคุณพลอยอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะฮะผมจะไม่แนะนำศูนย์เพราะเดี๋ยวจะเป็นการโฆษณาเกินไปนะครับแต่ว่าดีที่สุดคือเราเข้าไปใน Google นะครับแล้วเราก็อ่าพิมพ์แค่คำว่าอยากหาอยากพบจิตแพทย์ครับหรือแค่พิมพ์คำว่าพบจิตแพทย์แค่นี้นะครับใน Google เราไม่จำเป็นต้องไปเล่าให้ใครฟังก็ได้นะ เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยพอเราพบสถานที่ที่เราคิดว่าเออโอเคที่นี้ดูดีแล้วเนี่ยฮะใกล้บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับไว้ใจได้เนี่ยสิ่งที่เราทำคือง่ายมากครับคือเราโทรไปหาเขาเลยครับเราก็บอกว่าแล้วเราก็เล่าเล่าอาการเหมือนที่เราเหมือนที่คุณพลอยเล่าให้ ผมกับคุณรูเป้ฟังเนี่ยนะครับเล่าให้ฟังเลยว่าอ่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างนี้นะคะคือหนูเนี่ยรู้สึกว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นอย่างนี้แล้วเวลาที่เหมือนที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เด๊ะๆเลยครับเมื่อกี้คุณพลอยทำดีมากเลยนะขอชื่นชมเลยว่าเออเปิดเผยเล่าแล้วก็มีความใจเย็นนะครับเราเราละหลังจากนั้นเนี่ยผมจะบอกได้เลยว่าเขาเนี่ยจะรับฟังผมแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้นะฮะหลังจากเขารับฟังเนี่ยเขาจะสามารถที่จะ take a step หรือว่าพาเราก้าวต่อไปได้อย่างง่ายมากนะอย่างเช่นเขาจะบอกว่าโอเคนั้นขอนัดมาพบกับผู้เชี่ยวชาญในวันนี้เลยนะคะหรือว่านะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะแล้วหลังจากนั้นนะครับคุณพลอยสิ่งที่เขาจะทำก็คือว่าเขาก็จะช่วยวินิจฉัยนะครับว่าอ๋อเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทีนี้ผมอยากจะให้อันหนึ่งอันนี้สำคัญมากๆคือเขาอาจจะให้ยามานะครับซึ่งยาเนี่ยมันสามารถช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเขาให้มาแต่ยาอย่างเดียว อันนี้เนี่ยเราต้องระวังให้ดีนะครับถ้าเกิดเขาให้มาแต่ยาเนี่ยแสดงว่าเขาไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญที่ดีจริงๆเพราะว่ายาเนี่ยมันให้มาเพื่อว่าเขาจะได้ได้เงินนะครับทีนี้เนี่ยมันไม่ได้ช่วยเราในระยะยาวนะครับเมื่อเขาให้ยามาแล้วสำหรับอาการ Bipolar เนี่ยผมอยากจะให้คุณพลอยเพราะเวลาเรามีจำกัดคือผมอยากจะให้คำแนะนำไปอย่างนี้ครับให้คุณพลอยเนี่ยศึกษาเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าโรค Bipolar นะครับลองเข้าไปใน Google หรืออะไรก็แล้วแต่ลองศึกษาดูให้ละเอียดที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เพราะเวลาที่เรารู้จักสิ่งที่เราเป็นหรือว่าสิ่งที่อยู่กับเราเนี่ยนะฮะซึ่งมันไม่จำเป็นต้องอยู่กับเราไปตลอดกาลเนอะมันเป็นอะไรที่มาชั่วคราวเดี๋ยวมันก็ไป ถ้าเรารู้จักมันดีที่สุดเนี่ยเราจะสามารถที่จะบอกได้ว่าอ๋อโอเคหนึ่งสิ่งนี้มันโอเคนะมันเป็นปกตินะมันมีคนที่เป็นเหมือนกันนะมันมีทางแก้ไขนะอ๋อโอเคมันจะมาตอนนี้ตอนนี้ยิ่งเรารู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มากเท่าไหร่เนี่ยนะครับเราก็จะสามารถที่จะอยู่กับมันได้อย่างดีเท่านั้นเพราะเหมือนกับศัตรูหรือเวลาเราไปรบอะครับยิ่งเราไม่รู้จักศัตรูมากเท่าไหร่เนี่ยเวลาเราไปรบเนี่ยเราก็แพ้แต่ถ้าเกิดเรารู้จักคนที่เราไปรบด้วยแล้วศัตรูของเรามากมากยิ่งมากเนี่ยยิ่งดีเพราะมันจะสามารถทำให้เราเนี่ย คาดการณ์เหตุการณ์ต่างๆแล้วก็ควบคุมตัวเองได้นะครับ
ค่ะสู้ๆนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณที่โทรมาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสู้ๆครับคุณพลอย
ค่ะ ก็
ค่ะขอบคุณค่ะ
การไปพบปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหจะเป็นที่น่ารังเกียจของสังคมอะไรแต่อย่างใดดีซะอีกนะคะ จะได้เป็นการช่วยให้เราเอ่อได้รับมือแล้วก็ปรับปรุงสุขภาพจิตใจของเราให้ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับผมอยากจะสรุปไว้อย่างนี้เลยนะฮะว่าการที่เราอ่ามีความมีความทุกข์หรือว่ามีอะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดว่าเกี่ยวกับเรื่องจิตเนี่ยแต่เราไม่พบไม่ไปพบจิตแพทย์เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเวลาที่เราอ่าอ่าเป็นป่วยทางกายอะครับไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ที่อาการเริ่มหนักละแต่เราไม่ยอมไปพบแพทย์อะแล้วเราผ่าตัดตัวเองอะแล้วเราแบบวินิจฉัยตัวเองอะไรเหมือนหมอเชี่ยวผู้เชี่ยวชาญเลยมันคือร้ายแรงประมาณเดียวกันเลยครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะฮะหาที่ที่ดีแล้วก็ไปพบเขาได้นะฮะแล้วสุดท้ายเนี่ยเราจะพบว่าการที่เราเปิดเผยตัวเองหรือว่าเอาตัวเองออกมาจาก กรงที่ตัวเองขังเนี่ยฮะมันจะทำให้หลายอย่างเนี่ยดีขึ้นมาได้แน่นอนครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณภูมิมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ